สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกครับผม วันนี้เราจะมาแกะรอยตำนานเครื่องบินขับไล่ลำหนึ่งที่แบบว่าอยู่บนฟ้ามันนานมากนะ ครึ่งศตวรรษเลย F-16 Fighting Falcon หรือที่เขาเรียกกันในวงการว่า Viper นี่เอง
ใช่ค่ะ เป็นไอคอนจริง
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย F16 นี่มันโอ้โห ผลิตไป 4,600 กว่าลำ ใช้ใน 25 ประเทศเลยนะ รวมไทยด้วย คือสงสัยกันไหมครับว่าเครื่องบินที่ออกแบบตั้งแต่ยุค 70 เนี่ยทำไมมันยังเจ๋งอยู่ได้ แล้วทำไมหลาย ๆ ที่เลือกใช้มากกว่าคู่แข่งอย่าง FA-18 Hornet วันนี้เราจะมาสกัดแก่นความสำเร็จกันทั้งเรื่องสมรรถนะ ความคุ้มค่า แล้วก็นวัตกรรมที่มันเปลี่ยนโลกไปเลย
ค่ะ เรื่องนี้ต้องย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นปรัชญาเบื้องหลังเลยค่ะ คือ F16 เนี่ยมันไม่ได้อยู่ๆก็เกิดขึ้นมานะ มันมาจากแนวคิดของกลุ่มที่ชื่อ Fighter Mafia ค่ะ แล้วก็ทฤษฎี Energy Maneuverability หรือ EM ของนาวาอากาศเอกจอห์นบอย ตอนนั้นทอสหรัฐกำลังเน้นเครื่องบินใหญ่ๆ แพงๆ ซับซ้อน กลุ่มนี้เขาก็ท้าทายบอกว่า เราต้องการเครื่องบินขับไล่เบาๆ คล่องตัวสูง ประสิทธิภาพดี แต่ราคาต้องจับต้องได้ ก็เลยเกิดเป็นโครงการ Light Fighter หรือ LWF ขึ้นมาค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ คือคิดต่างจากกรอบเดิมๆ จนเกิดเป็นตำนานได้ แล้วในโครงการ LWF ที่ว่านี่ F16 มันชนะมาได้ยังไงครับ
ในการแข่ง LWF ตัวต้นแบบ YF-16 ของ General Dynamics อะค่ะ ชนะ YF-17 ของ Northrop ซึ่งต่อมาก็กลายเป็น FA-18 นั่นแหละ ชนะเพราะสมรรถนะโดยเฉพาะความเร็วเหนือเสียง แล้วก็ต้นทุนที่ถูกกว่า แถมยังใช้เครื่องยนต์ F100 รุ่นเดียวกับ F15 ด้วยนะ
อ๋อ ก็ช่วยเรื่องส่งกำลังบำรุงอะไรอย่างนี้ด้วยสิ
ใช่เลยค่ะ ลดภาระไปเยอะ แล้วที่สำคัญ F16 เป็นเหมือนผู้บุกเบิกเทคโนโลยีใหม่ๆ เพียบเลย เช่นระบบ Fly by Wire ที่ใช้ไฟฟ้าควบคุมแทนสายเคเบิล
อ้ำทำให้คุมเครื่องที่แบบว่าไม่เสถียรโดยธรรมชาติ แต่คล่องตัวสูงได้เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีห้องนักบินแบบ Bubble Canopy มองได้รอบทิศเลย คันบังคับก็อยู่ข้างๆ ไม่ได้อยู่ตรงกลางเหมือนเดิม แล้วก็หลักอากาศพลศาสตร์ที่ล้ำหน้ามากในยุคนั้น
พอพื้นฐานมันเน้นเบาคล่องตัวแบบนี้ พอไปเทียบกับ FA-18 ที่ออกแบบมาให้ลงเรือบรรทุกเครื่องบินมันก็ต่างกันชัดเลยสิครับเรื่องสมรรถนะ
ชัดเจนค่ะ F16 เครื่องยนต์เดียว โครงสร้างเบากว่าเยอะ ไม่ต้องแบกน้ำหนักโครงสร้างแข็งแรงๆ แบบที่ FA-18 ต้องมี เพราะต้องทนแรงกระแทกตอนลงจอดบนเรือ FA-18 ต้องมี 2 เครื่องยนต์ด้วย โครงสร้างเลยหนักกว่า ผลก็คือ F16 ทำความเร็วได้ถึงมัค 2.0 เพดานบิน 55,000 ฟุต
โห สูงนะ
ค่ะ แล้วก็ทนแรง G ได้ถึง 9G
9G
ใช่ค่ะ เทียบกับ F18 ที่ประมาณมัค 1.8 เพดานบิน 50,000 ฟุต แล้วก็แรง 7.5G F16 เลยเป็นสุดยอด rate fighter คือเลี้ยวต่อเนื่องได้เร็วมาก โดยไม่เสียความเร็วหรือพลังงานไปเยอะ
อ๋อ เลยได้เปรียบเวลาสู้รบใกล้ๆสินะ
ประมาณนั้นค่ะ แต่ Hornet ก็มีดีที่ความเร็วต่ำกับมุมปะทะสูงนะคะ ไม่ใช่ไม่มีข้อดีเลย
แต่การเน้นคล่องตัว 9G นี่มันมีข้อจำกัดหรือต้องแลกกับอะไรไหมครับ
ก็มีค่ะ การออกแบบทุกอย่างมันมี trade-off เน้นคล่องตัวมากๆ ก็อาจจะแบบว่าบรรทุกเชื้อเพลิงภายในได้น้อยลงนิดหน่อย หรือน้ำหนักอาวุธเมื่อเทียบกับเครื่องใหญ่กว่า แต่ปรัชญา LWF เขาเน้นความเป็นเลิศในบทบาทขับไล่ครองอากาศเป็นหลักก่อน แต่ปัจจัยสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้ F16 ชนะในตลาดโลกคือเรื่องเศรษฐศาสตร์เลยค่ะ
เรื่องเงินนี่เอง
ใช่ค่ะ มันออกแบบมาให้ถูกกว่าทั้งราคาซื้อบางทีถูกกว่า F18 เกือบครึ่งเลยนะ
โห ครึ่งหนึ่ง
แล้วค่าปฏิบัติการต่อชั่วโมงบินก็ต่ำกว่าด้วย F16 อยู่ราวๆ25,000 ดอลลาร์ เทียบกับ Super Hornet ที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์
โอ้โห ชัดเจนเลย ไม่แปลกใจที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ความคุ้มค่านี่แหละค่ะที่สร้างสิ่งที่เรียกว่าวงจรแห่งความสำเร็จ พอคนใช้เยอะก็มีเครือข่ายสนับสนุนทั่วโลก อะไหล่หาง่าย ซ่อมสะดวก ต้นทุนโดยรวมก็ยิ่งถูกลงไปอีก เกิดการทำงานร่วมกันฝึกร่วมกันบ่อยๆ แล้วที่สำคัญมากๆ คือ ตลาดอัปเกรดนี่คึกคักสุดๆ เครื่องเก่าๆ อย่าง Block 15 เนี่ย สามารถอัปเกรดให้ทันสมัยเทียบเท่ารุ่นใหม่ได้เลย อย่าง S16V ที่ติดเรดาร์ AESA เทคโนโลยีเดียวกับเครื่องบินยุคที่ 5
อ๋อ เหมือนบ้านเราเลย กองทัพอากาศไทยก็ใช้ F16 มานานมาก ตั้งแต่ปี 2531 โครงการพีซนเรศวรนู่นเลย กลายเป็นกระดูกสันหลังฝูงบินขับไล่เรามาตลอด
ใช่ค่ะ ไทยเป็นลูกค้ารายสำคัญเลย มีการซื้อเพิ่มปรับปรุงตลอด ล่าสุดก็มีการทำ EMLU หรือ Enhanced Midlife Upgrade คือปรับปรุงใหญ่กลางอายุ ให้ฝูงบิน 403 ทำให้เป็นรุ่น F16 AMBM ติดเรดาร์ใหม่ รองรับ Link 16 แล้วก็อาวุธทันสมัยอย่าง AMRAAM
จรวดยิงแล้วลืมนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พิสัยไกลแล้วก็มี IRIS-T ด้วย ทำให้ F16 ไทยยังคงประสิทธิภาพสูง แล้วก็เคยผ่านการใช้งานจริงตอนเหตุปะทะชายแดนมาแล้วด้วยค่ะ
นอกจากเรื่องยอดขาย การใช้งานยาวนานแล้ว วีรกรรมในสนามรบจริงๆเหรอครับ F16 มีอะไรเด่นๆบ้าง
มีหลายครั้งเลยค่ะที่สร้างชื่อ อย่างปฏิบัติการโอเปร่าปี 1981 ตอนนั้น F16 อิสราเอลบินลึกเข้าไปทิ้งระเบิดเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อิรักได้แบบแม่นยำมาก
โอ้โห สุดยอด พิสูจน์เรื่องโจมตีระยะไกลเลย
ใช่ค่ะ หรือเหตุการณ์ Foxbat Down ปี 1992 F16 สหรัฐยิงมิกกี้ 15 อิรักตกด้วย MRAM เป็นการใช้ MRAM ครั้งแรกในสนามรบจริงเลยนะ
แล้วก็เป็นการสังหารทางอากาศครั้งแรกของ F16 ในทอสหรัฐด้วย
ถูกต้องค่ะ
แล้วอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เครื่องอายุขนาดนี้ มันยังพัฒนาไปได้เรื่อยๆครับ ไม่ตกยุคสักที
กุญแจสำคัญคือระบบการพัฒนาแบบบล็อกค่ะ แต่ละบล็อกก็คือชุดการผลิตที่มีการปรับปรุงพัฒนาขีดความสามารถไปเรื่อยๆ จากบล็อก 115 ที่เป็นเครื่องขับไล่เบาๆ รุ่นแรก ๆ เลย ก็พัฒนามาเป็นบล็อก 25340 ที่เป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ โจมตีภาคพื้นดินได้ดีขึ้น จนมาถึงบล็อก 5052 ที่เน้นภารกิจกดดันระบบป้องกันภัยทางอากาศศัตรู แล้วก็ล่าสุดเลยบล็อก 7072 ไวเปอร์ นี่คือยกเครื่องใหม่เยอะมากใช้เทคโนโลยีจาก F-35
อย่างเรดาร์ AESA ที่ว่าเมื่อกี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ห้องนักบินดิจิตอลเต็มรูปแบบเลย
สรุปได้ว่า F16 นี่คือส่วนผสมที่ลงตัวจริง ๆ นะครับ ทั้งปรัชญาการออกแบบที่เน้นสมรรถนะ ความคล่องตัวในราคาที่คุ้มค่า มันตอบโจทย์คนส่วนใหญ่ได้ดี บวกกับการพัฒนาแบบบล็อกที่ไม่หยุดนิ่งอีกทำให้มันปรับตัวได้ตลอด เหมือนมีดสวิตช์ประจำกองทัพอากาศเลยจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อจากเรื่อง F16 เนี่ยนะคะ ก็คือการที่เครื่องบินที่พื้นฐานออกแบบมาจากยุค 70 เนี่ยค่ะ ยังคงมีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในศตวรรษที่ 21 มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางการพัฒนาเครื่องบินรบในอนาคตหรือเปล่า ว่าความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจกับศักยภาพในการอัปเกรดให้ทันสมัยอยู่เสมอเนี่ย มันจะยังเป็นปัจจัยที่สำคัญกว่า การมุ่งไปหาเทคโนโลยีที่ล้ำยุคสุด ๆ แต่ก็แพงมหาศาลหรือไม่
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ ชวนให้คิดต่อจริง ๆ สำหรับการเจาะลึกเรื่อง F16 Fighting Falcon วันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ